สวัสดีนะครับผมจากรายการน้าตินโชว์รถนะครับ วันนี้น้าตินก็จะทำการติดตั้งนะครับผม คิ้วโป่งล้อนะครับ ตอนนี้ตอนนี้ก็ยังเรียบๆอยู่นะครับ เป็นงานนักลักษณะหน้าตาอย่างนี้นะครับ เช่นเดิมนะครับรถน้าตินจัดทรงเมกาครับ นี่เลยครับ ในลักษณะนี้นะครับ มาชมกันต่อไปนะครับว่าน้าตินจะติดตั้งคิ้วล้อ จะยุ่งยากอะไรยังไงไหมครับน้าตินก็ได้ทำคลิป ซื้อคิ้วล้อมาแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาชมกันว่าติดตั้งเสร็จแล้วหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ สวัสดีครับ
ผมนรินทร์โชรสนะครับผม วันนี้ก็จะมาทำการติดตั้ง คิ้วล้อนะครับเจ้า revo นะครับแต่ที่น้าตินสั่งมานะครับผมที่มารีวิวนะครับจะเป็นปี สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบแปด นะครับผมเป็นผิวเปลือกส้มหมึกเย็บนะครับ ตรงนี้นะฮะจะติดในลักษณะนี้แต่ว่านานาเชื่อไหมครับที่สำคัญเลยคือความยากของเจ้ารถ revo นะครับที่มีซุ้มล้อที่มีขนาดแคบนะครับและน้าตินได้ทำการ custom นะครับเพราะว่ารถน้าตินมีการจัดส่งเป็น American style หรือ American truck นะครับทั้ง ด้านซุ้มหน้าหลังเลยนะครับ ส่วนด้านหลังไม่มีปัญหาครับแต่ด้านหน้า ต้องมีการ custom ในรูปแบบของตัวเองนะครับหรือมีการดัดแปลงที่ แตกต่างออกไปนะครับผมเพื่อให้ลงตัวนะครับที่ติดตั้งครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์เพื่อหนึ่งป้องกันการแฉลบของ ดินโคลนนะครับแล้วก็จะติดบังโคลนนะครับสอง ทำตามวิถีของจราจรนะครับเพื่อให้รถถูกกฎหมายให้มากที่สุดนะครับและสามเพื่อความสวยงามครับ เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วไปดูกันครับว่าจะเป็นยังไงกันต่อไปครับสวัสดีครับ และนี่นะครับนี่คือคิ้วล้อด้านหน้านะครับลักษณะเป็นลักษณะนี้นะครับ เป็นทรงห้างนะครับแต่มีความสูงหนาห้านิ้วนะครับผมประกบเข้าไปนะครับ แต่สิ่งที่ เป็นอุปสรรคเลยนะครับสำหรับ พี่ๆเพื่อนๆนะครับที่จัดทรงรถในสไตล์ American truck นะครับหรือจัดทรงอเมริกา ตรงนี้นะครับ จะเลยขึ้นมานะครับพี่ๆเพื่อนๆครับ ทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะครับเพราะว่าเรามีการปาดนะครับปาดให้รองรับกับ วงเลี้ยววงวงเลี้ยวนะครับของล้อนะครับตรงนี้จะเป็นอุปสรรคใหญ่เราต้องมีการ custom มาประมาณ ด้านหน้าหลังนะครับอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะครับแล้วเดี๋ยวไปชมกันต่อไปนะครับว่าน้าติน จะทำยังไงกันบ้างนะครับหนึ่งคือน้าตินต้อง mark ก่อนเลยนะครับ มีการ mark นะครับ mark ให้ตรงจุดนะครับ ซึ่ง มีการตัดค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรนะครับ ตรงนี้เราที่ต้องพับเข้าไปนะครับ
และตอนนี้นะครับผมกับเฮียเล้งลองทำกันดูนะครับตัวที่ตัดต้องตัดตรงนี้นะครับจะต้องมีการคัสตอมอย่างที่บอกนะครับเดี๋ยวมาชมกันเลยนะครับว่าเราทำยังไงกันบ้างนะ เป็นงานประดิษฐ์แบบบ้านๆแล้วกันครับเพราะว่าตรงนี้มันต้องใช้ การคัสตอมนะครับผมการดัดแปลง เพราะว่ารถ revo นี่ซุ้มล้อจะแคบนะครับอย่างที่ทราบๆและรู้ๆกันนะครับอ่ะ ติดขออนุญาตทำก่อนแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับผมน้าตินก็จะใช้ แอลกอฮอล์นะครับผม ฉีดแล้วก็ทำความสะอาดนะครับเพื่อขจัดคราบมันนะครับผมอันนี้สำคัญเลยนะครับติดทนนานนะครับ ถ้านานะมีน้ำยาประสานยิ่งดีนะครับ นี่เลยครับ แต่น้าตินน้าตินว่าติดมาแต่ละครั้งตัวนี้ก็ ค่อนข้างที่จะสนิทนะครับอยู่สนิทเลย นะครับ ที่สำคัญที่สุดคือกระจัดคราบมัน นะครับ ลักษณะนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนติดกันเลยนะครับผม เราต้องทาบเพื่อหาตำแหน่งนะครับ เมื่อ อันนี้เป็นหน้าซ้ายนะครับ โชคดีมากเลยครับอันนี้ที่น้าตินสั่งมาเป็นงานสี่ชิ้นนะครับ เขาก็จะมีเว้นวรรคมาให้แล้วนะครับตรงนี้มันก็จะเข้ากับซุ้มล้อตรงนี้เลยนะครับที่เป็นสันขอบ นะฮะอ่ะมาดูกันครับ นี่เลย พอจับตรงนี้ได้นะครับหาตำแหน่ง mark mark ก่อนนะครับ mark แล้วก็ น้าตินก็จะใช้เมจิกนะครับขีดนิดหน่อยนะครับเพื่อเป็นการแต้มนะครับ เมื่อหาตำแหน่งได้แล้วก็จุดครับที่เรา mark จุดไว้นะครับให้เราทำการดึงกาว สาม เอ็ม ไว้รอเลยนะครับและทำการติดตั้งน็อตเพื่อเป็นการกระชับ กับจุดที่เรา mark ไว้นะครับ เมื่อขันน็อตพอเป็นกระชับแล้วนะครับ เราก็สามารถ หาจุดที่ลงตัวจากที่เรามาร์กได้เลยนะครับ
ไปไหน จากที่ไหน ดูที่น้ำท่วมหมดแล้ว เองไม่เคยคิดจะหาอะไรให้วัวกิน
หลังจากนั้นเข้ามาเก็บขันน็อตอีกทีนะครับ สวยงามและลงตัวมากเลยนะครับพี่น้องๆครับ แล้วก็มาทำการเก็บนะครับทีนี้ครับ เช็ดให้สนิทนะครับ
นาเราโตเอง เคยเห็นทำอะไรอย่างนี้เลย ข้าวแค่นี้แล้ว จงแสดงว่ายังไม่จะถึงได้คุยเก่ง
เห็นว่า เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็ทำแบบนี้เช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปด้านหลังต้องถอดตรงนี้นะครับผมที่เป็นน็อตนะครับแล้วก็ทำการเอาขึ้นมาทาบนะครับแกะตรงนี้ที่มาเลยนะครับผมสติ๊กเกอร์ที่เป็นกัน ตรงนี้นะครับที่ packing มาให้อย่างดีเลยนะครับ ถอดตรงนี้ปุ๊บแล้วก็ หลังจากนั้นก็ทำการแกะลอกสติ๊กเกอร์ออกแล้วก็ ทำเลยนะครับผมติดเลย เพื่อ เป็นหัวแนวนะครับผมเป็นแนวให้เราดึงนะครับอย่างดีเลยครับผม ยอมรับเลยครับร้านนี้ละเอียดมากครับให้ความ ละเอียดกับลูกค้าเป็นอย่างสูงนะครับใส่ใจมากครับใช้คำนี้เลยดีกว่า หลังจากนั้นเราทำการติดกันเลยนะครับ ไม่ได้จุดที่ลงตัวแล้วดึงเลยครับ แล้วก็กดให้แน่นนะครับผม หลังจากนั้นก็ขันน็อตตามครับ กดเลยนะครับผม กด กดในน้ำหนักที่พอดีพอดีนะครับให้กระชับนะครับ เหมือนข้างในจะมีสุญญากาศของ ตัวคิ้วล้อและตัวบอดี้รถในตัวอยู่แล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ขันน็อตเป็นอันเสร็จครับ นี่นะครับหลังจากที่มีการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะมีหน้าตาลักษณะเป็นอย่างนี้นะครับ กับคิ้วงาน เอ บี เอส นะครับผม <laughs> ที่มีการทักท้วงกันนะว่าจะทรงเมกาแล้วก็จะแลบออกจากตัวบอดี้รถเยอะไหมเมื่อเราติดตั้ง คิ้วล้อนะครับที่มีขนาด ยื่นออกจากตัวรถประมาณสามนิ้วนะครับสองนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับผม ก็จะมีการแลบลักษณะนี้เลยนะครับ แบบนี้ ถือว่าทำตามกฎกติกาจราจรนะครับในการใช้รถใช้ถนน ไม่ผิดกฎหมายอย่างแน่นอนครับผมแต่ถ้าแลบออกมาคุณพิจาบอกว่าผิดกฎหมายก็ให้ไปเลือกตัวที่มีความหนานะครับอาจจะเป็นเก้านิ้วนะครับทรง เอ บี เอส หมุกเย็บ ที่ ที่ติดตั้งขึ้นมานะครับ อีกครั้งหนึ่งแล้วครับผมลองไปเลือกใช้ดูนะครับอ่ะนี่มาดูชมด้านหลังกันเลยกันนะครับผม นี่ครับ ด้านหลังก็จะแฟบหน่อยนะครับผมจะล้นออกมาประมาณสองนิ้วกันเลยทีเดียวนะครับคุณพี่ครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ แต่ภาพรวมนะครับ น้าตินพอใจมากนะครับกับทรงนี้ถือว่าหล่อแล้วก็เสริมความดุดันขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ สำหรับวันนี้จากลากันไปกับคลิปติดตั้งคิ้วโป่งล้อหรือคิ้วล้อ revo นะครับขอบพระคุณพี่เพื่อนน้องที่รับชมทุกท่านแล้วกันนะครับสวัสดีครับ